คัดรถตู้หน้ายาวมาไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวใครที่ลังเลรถตู้อยู่มาดูกันว่ารถตู้หน้ายาวที่บริษัทเพชรยนต์ทำไมลูกค้าถึงเลือกซื้อซ้ำกันมากที่สุดรายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงกันนั้นไปชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเจอกับน้องเอมี่กันแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ค่ะ และเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้จะเจอกับน้องเอมี่เอมี่ก็อัปเดตรถตู้มาให้ชมกัน แล้ววันนี้เอมี่คัดรถตู้ตัวโฉมหน้ายาว เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซล รถหน่วยงานปลดระวาง สภาพดีเกรด A ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำกลับสีกอใหม่ แต่ละคันสภาพสวยพร้อมใช้นะคะสำหรับใครที่กำลังเล็งหาตามหารถตู้อยู่บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบตัดสินใจซื้อได้แน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจตัวรถหรือสอบถามปรึกษาเพิ่มเติม คุณลูกค้าติดต่อที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะคะ ว่าดูคลิปรีวิวเอมมี่มาเอมมี่นี้คำปรึกษาเรื่องการออกรถลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่จะไปชมคลิปเต็มนะคะฝากกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปรีวิวคลิปรถดีๆให้กับลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันจากคันนี้เลยดีกว่าด้านขวามือเอมมี่นะคะคันนี้เป็นตัว Toyota COMMUTER โฉมหน้ายาวสีบรอนซ์เงินค่ะคันนี้นะคะตัวรถปี 2020 เลขไมล์ฟังดีๆนะคะคันนี้เลขไมล์ใช้งานเพียงแค่ 37,000 กิโลบอกเลยว่าคันนี้นะคะไมล์น้อยมากเป็นรถหน่วยงานนะคะของราชการเข้าศูนย์ตรงเป๊ะทุกระยะและเลขไมล์เนี่ยไม่มีการกรอการกลับไมล์เดิมแท้ศูนย์แน่นอนค่ะบอกเลยว่ารถล็อตนี้เราซื้อเข้ามาเมื่อไม่นานวันนี้ประมาณเกือบ10 คันตอนนี้ตัวเลือกเหลือเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นใครที่หารถตู้ไมล์น้อยแนะนำคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะราคาตั้งขาย 1,179,000 บาทราคานี้พี่ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้แต่เงื่อนไขจะเป็นยังไงกันนั้นพี่แค่ยกหูโทรหาเอมมี่ได้เลยนะคันนี้บอกเลยว่าสวยเนียนกิฟแน่นอนค่ะ ตัวไฟหน้าเป็นหลอดฮาโลเจนนะคะตัวหลอดโคมไฟหน้านะคะเป็นหลอดเดิมโรงงานเลยไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินไม่มีร่องรอยแตกร้าวน้ำไม่รั่วไม่ซึมมาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะนะคะแล้วก็พลาสติกดักลมเป็นสีดำตัดกับโครเมียมค่อนข้างสวยงามเลย และป้ายทะเบียนคันนี้นะคะเป็น1กไก่1นหนูกไก่4643นะคะกรุงเทพมหานครค่ะเป็นป้ายฟ้าไม่เคยจดป้ายเหลืองไม่เคยวิ่งประจำทางแน่นอน 100% ค่ะ ในส่วนของตัวล้อคันนี้นะคะเป็นล้อกระทะฝาครอบก็คือเดิมโรงงานเลยนะออกศูนย์ออกห้างก็เป็นล้อกระทะฝาครอบอย่างนี้เลย นะคะและพี่ดูดอกยางค่ะ ยางก็ค่อนข้างดีเลยนะดอกยางเหลือลึกๆเดี๋ยวมีขอดู ยางปี24เกือบปลายปีแล้วนะคะ แสดงว่ายางเนี่ยเพิ่งจะเปลี่ยนมายังไม่ได้ลงถนนเลยใช้งานอีกประมาณสัก 2-3 ปีวิ่งบ่อยๆก็2ปีหน่อยๆนะคะตัวนี้ถือว่าโอเคแล้วก็เหลี่ยมสันตัวรถพี่ดูโค้งมนสวยงามชัดเจนนะคะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินไม่มีร่องรอยลักยิ้มรอยรั่วรอยบุบตรงตัวชุดสีด้านข้าง และนี่ภายใน เดิมทีนะคะ COMMUTER เนี่ยภายในจะเป็นเบาะผ้า คันนี้นะคะก็คือได้เป็นเปลี่ยนเบาะหนัง VIP นะคะ แบบ 3 ที่นั่ง 3 แถวด้วยกันก็ถือว่าใครที่หารถตู้เบาะแถวที่นั่งเนี่ย3 3 3 คันนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลย เนี่ยมีที่พักแขน พร้อมนำเที่ยวพร้อมท่องทริปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่หารถตู้ไว้ใช้งานในกิจการส่วนตัวในครอบครัว เอาไว้ทำทริปทำทัวร์ก็ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ และพี่ดูภายในนะคะใส่ม่านให้เรียบร้อยแล้วนะ ม่านพร้อมรางเรียบร้อยนะเนี่ยม่านใหม่ด้วย ก็คือพร้อมใช้เลยนะคะ แล้วก็มีถังดับเพลิงจิ๋วถือว่าเป็น safety นะคะที่รถตู้ทุกคันควรมีละกันนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเกิดขึ้นมาหรือเปล่า แต่คันนี้มีให้เรียบร้อยนะ ยังไม่เคยแกะใช้งานเลยนะคะ แล้วก็พี่ดูฝ้าเพดานด้านบนใหม่กริบเลยนะคะไม่มีร่องรอยการใช้งานหนัง ไม่มีรอยแบบขีดข่วน รอยเปื้อนให้กวนใจนะคะ ใครที่แบบสนใจก็ลองเดินทางเข้ามาดูรถกันได้เลยนะคะที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 จะเจอกับเอมี่ได้เลยทุกวันค่ะนะคะไม่มีวันหยุดเลย และดูด้านหลังเป็นไงสวยมากนะ แต่ละคันคือเนียนมากๆคันนี้ มีกล้องบันทึกภาพกล้องถอยให้เรียบร้อยเลยนะคะ รถตู้ตัวหน้ายาวเนี่ยค่อนข้างยาวนะ ช่วงยาวมีกล้องเนี่ยอุ่นใจแน่นอน ด้านหลังก็คือจะมีในส่วนของตัวโช้คซับแรงนะคะมีโช้คซับแรงให้เรียบร้อยแล้วพี่ดูรอยเม็ดอาร์ด้านหลัง ไม่มีรอยบุบรอยอาไม่มีรอยแบบทำสีหรือรอยชนหนักนะคะรางน้ำด้านหลังเนี่ยพี่ดูยาวขึ้นไปเลย โครงสร้างเดิมแน่นอน 100% ค่ะคันนี้นะคะรับประกันโครงสร้าง เรามีการตรวจ inspection ให้ 274 จุด ซึ่งคุณลูกค้าสบายใจได้เลย เรามีใบ cer ให้ทุกคันค่ะนะคะนี่ดู โอ้โห เนียนเลยคันนี้ 1,179,000 บาทเท่านั้นนะคะกับเลขไมล์เพียงแค่ 30,000 โล คุณพระช่วยมากนะคะบอกเลยว่าจองให้ทันแล้วกันนะคันนี้ซื้อสด มาคุยเรื่องรายละเอียดราคากันหลังบ้านนะคะหรือสนใจเนี่ยก็ลองเดินทางเข้ามาทดลองขับฟังเสียงเครื่องกันได้เลย ขึ้นเลยค่ะ นี่ ภายในนะคะก็เน้นความเดิมแล้วกันเนาะพวงมาลัยเนี่ยของเดิมโรงงานนะคะมีแอร์แบ็กมีอะไรให้หมดเลยเลขไมล์ 37,190 กิโลนะคะไม่โกหกแน่นอนนะคันนี้ไมล์น้อยมากๆรถ 5 ปีไมล์ 30,000 มาพร้อมกับตัวหน้าจอทัชสกรีนนะคะแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้มีกล้องถอยหลังมีอะไรให้หมดเลยนะตัวแอร์เป็นแอร์ระบบอนาล็อกปรับมือนะคะแล้วก็เนี่ยแอร์ด้านหลังมีอุณหภูมิปรับให้หมดเลยมีกล้องบันทึกภาพด้านหน้าให้เรียบร้อยคันนี้นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติเกียร์ออโต้6 speed ด้วยกันโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.8 เครื่องยนต์เดียวกับตัว Fortuner หรือว่าเป็นตัว Rocco ที่เป็นตัวท็อปพละกำลังการส่งตัวการขับขี่ค่อนข้างดีนะคะแรงม้าตัวนี้นะคะเดี๋ยวหนูขอดูแป๊บหนึ่ง แรงม้า 163 แรงม้านะคะ แรงบิดก็ประมาณเกือบๆ 400 นิวตันเมตรเลยนะ จบคันนี้คือพร้อมใช้และเครื่องยนต์ดีเซลรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเดี๋ยวเอมี่ขอพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยไป สำหรับตัวโฉมหน้ายาวเนี่ยคะตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ด้านหน้า ซึ่งตัวโฉมหน้าสั้นเนี่ย จะอยู่ตรงก้นแล้วกันนะคะของผู้ขับผู้นั่งด้านในให้ดูห้องเครื่อง เนียนกริบนะคะรอยมาร์กรอยแต้มสีสภาพเดิมจากโรงงานนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีอาการสั่นอาการไอ ไม่เคยยำไม่เคยแกะแน่นอนนะคะ สามารถเช็คเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังได้เลยของเราคันนี้ซื้อเล่มเข้ามาเรียบร้อยนะคะ เล่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์รับประกันเลยเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนค่ะ โครงสร้างด้านหน้านะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงพวกนี้ไม่มีรอยแกะรอยถอด หัวน็อตเหลี่ยมน็อตสวยงามมากๆคันนี้ ฝากระโปรงเดิม 100% นะคะ จุดที่บอบบางที่สุดก็น่าเป็นตัวฝากระโปรงด้านหน้าและด้านหลัง ถ้ารถไม่เคยมีการแกะการถอดทำสีฝากระโปรง ก็แสดงว่ารถไม่มีประวัติชนหนักแน่นอน เนียนกริบและเนี่ยดู น็อตยึดเบ้าโช้คเห็นไหมคะกล้องเดี๋ยวขอเปิดแฟลชให้ดูหน่อย นี่เป็นไง ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะโครงสร้างเดิมรอยซีลทางมะพร้าวคือเดิมโรงงานหมดคันนี้ จบเลยนะคะไมล์แค่ 37,000 โลค่ะ กับ COMMUTER 2.8 ดีเซล โฉมหน้ายาวปี 20 รถหน่วยงานราชการปลดระวางก็จดจำคันนี้ป้ายทะเบียนนี้ไว้นะคะสนใจคันนี้ยกหูโทรหาได้เลยค่ะ ด้านล่างใต้คลิปแอดมินรอรับสายเอมมี่รอให้คำปรึกษาเรื่องการออกรถทุกท่านเลย และคันนี้ 1,179,000 บาทผ่านไปเรามาดูคันนี้กันราคาถูกลงมาหน่อยหนึ่งนะคะกับคันนี้ตัว COMMUTER 2.8 นะคะเครื่องยนต์ดีเซลปี 19 นะคะราคาเนี่ยหน้าป้าย 1,100,000 แต่ใครสนใจคันนี้นะคะเอมมี่จัดส่วนลดให้เลย 20,000 บาทค่ะ เหลือ 1,080,000 บาทค่ะพี่จ๋านะคุ้มคุ้มคุ้มเลยคันนี้เลขไมล์150,000นะคะ เกียร์ออโต้รถหน่วยงานเหมือนกันค่ะ เข้าศูนย์โตโยต้าทุกระยะตลอดการใช้งานเหมือนกัน แล้วพี่ดูสภาพตัวรถภายนอกภายในด้านหน้านี่ เป็นไง ไฟหน้าหลอดฮาโลเจนเหมือนกันนะคะโคมไฟใสแจ๋วเลยพี่ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เป็นกระจังหน้าโครเมียมเหมือนเดิม ป้ายทะเบียนป้ายฟ้านะคะฮอนฮูฮอนฮู4756 กรุงเทพ ป้ายสวยนะคันนี้ ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อกระทะฝาครอบเหมือนกันก็คือเดิมโรงงานเลยพี่ ยางตัวนี้เป็นยางปี 2 เดี๋ยวเอมี่ขออนุญาตเช็คคุณภาพตัวยางให้ ถ้ายางเสื่อมสภาพ4ล้อ ไม่ต้องกังวลใจค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้เลย4เส้นคุณพี่ค่ะ และภายในคันนี้ นี่คันนี้ภายในเบาะก็จะเป็น 334 คันก่อนหน้านี้เป็น 333 ก็ลองตัดสินใจเลือกเอาว่าจะต้องการใช้งานแบบไหนมากกว่า และภายใน ก็โอเคนะ มีที่พักแขนให้ เบาะหนังสีเทาเข้ม แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะนะเนี่ยมีดับเพลิงจิ๋วให้ มีม่านให้เรียบร้อย คือพร้อมใช้ คันนี้ก็สวยนะเลขไมล์150,000ก็จริงแต่ว่าเป็นรถที่ผ่านการดูแลโดยศูนย์โตโยต้าทุกๆเดือน เข้าศูนย์ทุกระยะนะคะไม่มีกรอไม่มีการกลับเลขไมล์และโครงสร้างคือเดิม ราคาถูกกว่าคันแรกประมาณ100,000ลองชั่งน้ำหนักเอาละกันว่าลูกค้าอยากได้สไตล์แบบไหนมากกว่ากันค่ะคันนี้ยังว่างอยู่เหมือนกันนะคะเผื่อสนใจก็ เดินทางนะคะ walk in เข้ามาดูกันได้เลย ไม่ผิดหวังแน่นอนกับรถที่เพชรยนต์ของเรานะคะเราคัดสรรแต่รถคุณภาพดีเกรด A เข้ามาให้กับคุณลูกค้าได้ดูกันค่ะ และพี่ดูด้านหลังคันนี้ก็มีกล้องถอยเหมือนกัน มีกล้องถอย สวยนะคันนี้สวยเลยนะคะ ก็คือผ่านการดูแลมาทั้งหมดแล้วนะคะพี่มาเช้ารับรถช่วงบ่ายก็ได้นะคะเรามีศูนย์หน่วยสปาด้านหลังเนี่ยคือครบวงจรเลยที่นี่ เดี๋ยวดูภายในกันหน่อยนะ ปึ๊บ ภายในก็ เหมือนกับคันแรกเลย พวงมาลัยเดิม หนังเดิม สัมผัสก็โอเคอยู่ นิ่มๆ นะคะเลขไมล์153,000 โล แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเป็นหน้าจอทัชสกรีนบลูทูธได้กล้องมองหลังกล้องถอยมีให้เรียบร้อยแอร์อนาล็อกเกียร์อัตโนมัติทั้งหมด 6 สปีดด้วยกันนะคะ ก็โอเค ที่วางแก้วน้ำเบาะเสริมตรงกลางก็ใช้งานได้ คือตัวโฉมหน้ายาวอะช่วงในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ นะคะวิสัยทัศน์ในการขับขี่ค่อนข้างดีเลย นะ ใหญ่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะพี่ ถ้าพี่ไปซื้อรถใหม่ พี่จะต้องรอรถไม่ต่ำกว่า 3 เดือนเลย พี่มาหาหนูวันเดียวพอรับกลับบ้านได้เลย พร้อมใช้พร้อมไป ขับต่อได้เลยค่ะพี่ ดูเครื่องยนต์กันหน่อยครับผม คันนี้เครื่องยนต์ 2.8 ดีเซลเหมือนกัน เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยกับคันแรก คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล D4D ทนมากต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์โตโยต้าทนมากๆนะคะรถตู้บางคันเนี่ยเลขไมล์วิ่งเป็นล้านกิโลแล้วนะวิ่งจนเลขไมล์กลับอ่ะมันโอ้โหมันตีกลับแล้วอ่ะ ไม่พังเลย สบายใจได้เลยนะคะส่งตัวเครื่องยนต์คันนี้แล้วพี่ดูเนี่ย รอยแต้มสีจากโรงงานก็คือยังเดิมหมดหม้อน้ำเดิมคานหน้าเดิมโรงงานนะคะฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอยโครงสร้างเดิมสวยมาก นะคะไล่ไปเลยเนี่ย ตาปั๊มโตโยต้าสติ๊กเกอร์ตามอกนะคะซีทุกอย่างเดิมหมด ฝั่งนี้ก็เดิมค่ะ เดิมหมดเลยนะคะแก้มด้านขวาด้านซ้าย เรามีการตรวจสอบ inspection ให้นะคะ คุณลูกค้าสบายใจได้เลยนะคะ เรื่องคุณภาพตัวรถเนี่ย ถ้าเกิดเจอรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้หนูรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% เลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เอมี่ได้นำมารีวิวรถตู้ เรามีรถตู้ให้เลือกอีกหลายคันเลยสำหรับใครที่ชอบนะคะและสนใจปรึกษาสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์โทรด้านล่างใต้คลิปนะคะด้านล่างแจ้งแอดมินได้เลยว่าดูคลิปรถตู้น้องเอมมี่รีวิวมาเดี๋ยวเอมมี่นี่แหละค่ะนะคะจะเป็นที่ปรึกษาด้านการขายนะคะในการออกรถตู้กับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะก็เดินทางเข้ามาชมกันได้เลยที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 เปิดบริการทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กับพวกเราชาวเพชรยนต์ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปรีวิวรถเด็ดๆแต่ละคันแต่ละวันให้ดูกันค่ะวันนี้นะคะเอมมี่และพี่โชคตากล้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ